สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ <laughs> FC บอกว่าตามเลขแม่หน่อยนะคะ แอดก็ลืมไปเลยนะคะ หลายหวยหลายอันหลาย ลืมเลยค่ะ เนี่ยเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ โทรไปหานะคะ แกบอกว่า เอ้า คือโทรมาไวแท้ ว่าซั่น <laughs> หวยเพิ่งออกเนาะ โอ้ แต่วันนี้ก็วันที่ 3 แล้วเด้ วันที่ 3 แล้วเนาะ แอดก็โทรถาม เพิ่นบอกว่า เขาเจ้าบอกว่าสิเฮ็ดใหม่ว่าซั่น สิเฮ็ดแบบใหม่ว่าซั่น สิเฮ็ดอันใหม่ว่าซั่น แต่ก็เอามาให้ดูก่อน เขาบอกว่าเลขยังไม่นิ่งนะคะ เลขยังไม่นิ่ง เพราะว่าเขาก็โดนกันมาหลายงวดแล้วนะคะ หมายถึงโดนกินนะคะ เขาเลยจะทำสูตรใหม่บ่ หรือจะมีวิธีใหม่ หรือเขาอะไร ทำไมเขา ถ้าเป็นสูตรเลข ทำไมเขาบอกว่าเลขไม่นิ่งเนาะ ถ้าเป็นสูตรเพิ่นคือว่าเลขบ่นิ่งซั่น แม่บอกว่าเพิ่นบอกว่าเลขบ่นิ่งว่าซั่น แม่ก็บ่เข้าใจเพิ่นว่า แต่เพิ่นก็ให้มาก่อนแล้ว เพิ่นว่าถ้ามักก็ไปจัดเอาว่าซั่น ถ้ามักก็ไปจัดเอาว่าซั่น นี่นะคะ 407 เลขแม่ที่ได้มานะคะ ก็ไม่เข้านะคะ ก็ไปเข้าหวยลาวพัฒนา หวยอีหยังต่ออีหยังหมดเนาะ เอาพิจารณากันดูเด้อทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทาง หรืออี 407 มันจะมาวันนี้หวยลาวบ่ 407 หรือมันจะมาวันนี้หวยลาวพัฒนาอยู่บ่ หรือจังใด แต่แอดหันมักเบิ้ล บาดนี้แอดหันมักเบิ้ลมักหาม ส่วนตัวแอดนะคะ ก็รีบโทรถามให้ทุกคนนะคะ ได้ยินชัดไหมเนาะ รีบโทรถามให้ทุกคน บางท่านว่าสิเอาไปจัดหวยลาวพัฒนาว่าซั่น เอ้า ทุกคนเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ แต่ว่าที่เราได้กันมาก็เอาไปจัดหวยลาวกันหมดเนาะ มันก็เข้านะคะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นผันบอกว่าเลขบ่นิ่งว่าซั่น เป็นตะคือบ่บุบาดเหนียว ฟังเป็นแนวทางเด้อค่ะ เฮาก็เอาไปเล่นหวยลาว แอดก็สิไปคือกันค่ะ แฮงเลขมักบาดนี้ เพิ่นว่ามันบ่น่าสิแม่นโตที่เพิ่นให้ มันบ่น่าสิแม่นค่ะ เพราะว่าเลขมันอีหยังล่ะ เอ้า มาเบิ่งเอา แอดก็ลืมคำเว้าเพิ่นค่ะ โอ้ย แอดก็เฮ็ดบ่เป็นอันที่ว่าโทรแล้วฟังเสียงเพิ่นนั่นเนาะ เอ้า เพิ่นให้มาแนวนี้ค่ะ มันก็มักอยู่หั้นแหละ แต่ว่ามันก็แบบ มันต้องกลับหัวอยู่บ่ทุกคน เพิ่นว่า เอ้า สิเว้าให้ฟัง แอดยังไม่ได้ตัดนะคะ แอดยังไม่ได้ตัด ไผสิเอาไปเล่นหวยลาวเนาะ ฟ้าวโทรถาม เพิ่นบอกว่าเลขบ่ทันนิ่งเด้อ เพิ่นว่า เดี๋ยวอีก2-3 มื้อเพิ่นสิให้ใหม่ว่าซั่น อันหวยไทยเนาะ เขาโดนกินกันมาหลายงวดแล้วนะคะ เลขเขาเคลื่อนบ่จัก โอ้ มันก็เคลื่อนหลายโพดเนาะ 40 47 มา 42 เนาะ แล้วก็ไม่ขึ้นบนเลยนะคะทุกคน เพิ่นก็จุกแล้วมั้ง บ่แม่นหมดแล้วบ่เงิน ได้เขามาหลายงวด เอาคืนเขาหมดหรือบ่ เพิ่นว่าอีก2-3 มื้อเดี๋ยวสิให้ใหม่เด้อพ่อช่าง เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นบอกกับพ่อกับแม่เนาะ เพิ่นว่า 5 มันก็อยากสิมาว่าซั่น เพิ่นว่า 5 มันก็อยากสิมา มันก็อยากสิเด่นว่าซั่น นั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยเขียนให้แนวนี้ว่าซั่น เพิ่นบอกว่าเลขบ่ทันนิ่ง เดี๋ยวอีก2-3 มื้อสิเอาให้ใหม่เด้อพ่อช่าง เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เฮาก็ท่าเบิ่งแล้ว เพิ่นให้มา ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เอาเนาะ แล้วแต่เนาะ ทุกคนเนาะ พิจารณากันดูนะคะ โอ้ย แอดตัดบ่ มันก็สิเป็นตัวนี้แล้ว แอดตัดเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่า 5 มันก็ นี่เพิ่นติ๊ก 5 ไว้เนาะค่ะ เพิ่นว่า 5 มัน 5 ก็แบบว่า 5 ก็แบบว่าจะเด่นนะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าสามตัวเพิ่นบ่ฮู้สิเอาไว้ตำแหน่งไหนนะคะ แต่ว่ามันไม่น่าใช่ มันไม่น่าใช่ เพราะมันออกไปแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ มันสิมาตามตูดจั่งใด เราก็เลยว่า มันบ่น่าแม่นค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดใหม่ เพิ่นสิเฮ็ดใหม่ เพิ่นว่า 5 มันก็เด่นคือกัน เพิ่นว่า จักสิเอาใส่ตำแหน่งใด เพิ่นว่าสามตัวนี้ เพราะว่า 932 มันก็โค้งแล้วเนาะ เฮาก็ตัดแล้ว 93 32 92 บ่ กลับหัวบ่ทุกคน โอ้ แอดกลับเองแล้ว แอดเดาเอาเด้อค่ะนี่ เลขยังไม่น่าลงทุนนะคะ เขาบอกว่าเลขยังไม่น่าลงทุนนะคะ ห่วย เขาว่าแนวนี้เหรอทุกคน สิไปอยู่บ่ล่ะ เป็นตาคืออยู่บ่หวยลาว สิเอาไปเล่นหวยลาวว่าซั่นทุกคนว่า ใครจะกลับหัวไม่กลับหัวก็พิจารณาเอาเด้อ หรือสิเอาไปสี่ตัวโลดบ่ 5932 นี่ 5932 5632 เนาะ เอ้า นี่ค่ะ เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นให้ใหม่ว่าซั่น เลขบ่นิ่ง เพิ่นว่า โตไผโตไผโตมันเด้อบาด กินข้าว แอดกำลังกินอันนี้ ผลไม้ล้างปาก กินลูกไหนนะคะ นี่แอดตัดเองเห็นไหม โอ้ ถืกใจอีซอยแล้ว 32 แฮงเลขรถเนาะ 93 63 ก็เลขอายุเลขบ้านพอดี โอ้ย 5 แฮงมาก โอ้ แอดจับใส่ 5932 5632 จังซี้บ่ เพิ่นว่า 5 มันก็อยากสิเด่น แต่ว่าบ่ฮู้สิเอามันใส่ตำแหน่งใด มันบ่น่าสิแม่นเลขตัวเก่า เพิ่นว่า บ่น่าสิแม่นสูตรนี้ เพิ่นว่าสูตรนี้สงสัยสิบ่ได้แล้ว เพิ่นว่าเลขมันบ่ทันละนิ่ง บ่น่าสิใช้ได้แล้ว เพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาบาดนี้ เอา ทุกคนเอาไปพิจารณากันดูนะคะ มันเป็นแนวทางหวยไทยนะคะ ทุกคน หวยไทย แนวทางหวยไทยนะคะ แต่เราก็มาเล่นหวยลาวกันหมดเนาะ เพิ่นบอกแม่ว่าเลขยังไม่น่าลงทุนนะคะ อีก2-3 วันไปเอาใหม่ว่าซั่น เดี๋ยวเพิ่นสิให้ใหม่ว่าซั่น เพราะว่าเขาเจ้าทุ่มหางเดียวเม็ดเดียวกันแม่ละบาด เลขมันมาแนวนี้เนาะ ไผอยากตัดก็ตัดค่ะ อันนี้แอดตัดเองค่ะ กลับหัวเองค่ะ แอดก็เฮ็ดของแอดนี่แหละ มันก็ถืกใจแอดซะด้วยสิเนาะ 9232 โอ้ คือมาถืกใจแท้เนาะบาด มันเป็นตาคืออยู่บ่ค่ะ เอ้า ลองเบิ่งเด้อค่ะ ลองเบิ่ง แอดก็ฟ้าวโทรถามเนาะ ใครที่จะไปหวยลาวพัฒนานะคะ ใครที่จะเอาไปหวยลาวพัฒนา เพิ่นบอกว่าเลขบ่ทันน่าลงทุนเด้อจ้ะ ไม่แน่อาจจะไม่เข้าหรือเปล่านะคะ หรือยังไงก็พิจารณากันดูนะคะ เจ้าของเลขบอกว่าเลขยังไม่นิ่งค่ะ เขาจะให้อีก2-3 วันค่ะ 2-3 วันเขาบอกว่าให้ไป เดี๋ยวเขาเอามาให้ พิจารณากันดูค่ะทุกคน ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ใครที่จะเอาไปหวยลาวพัฒนาก่อนนะคะ เลขงวดนี้แปลกคัก สับสนบาดนี้ คู่เทื่อเพิ่นให้มาแค่ตัวเดียวจบเลยเด้อค่ะ รอบนี้สงสัยเพิ่นถืกกินเพิ่นก็เขวแล้วค่ะ เพิ่นก็จุกหนัก เพิ่นก็สิเล่นตัวละหนักเนาะ เม็ดเดียวของเพิ่นเนาะ เฮ็ดเองเล่นเองเพิ่นก็บ่จัก เอ้า เฮาก็ลองเบิ่งค่ะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ดูเป็นแนวทาง นี่ล่ะค่ะ 563 ก็สวยเด้ 5632 เนาะ หวยมาสี่ตัวเฮ็ดจั่งใดล่ะ หวยลาว เฮาเอาไปเล่นหวยลาวเนาะ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นหาหม่องใส่ 5 ก่อน แต่เพิ่นว่ามันบ่แม่นน่าสิแม่นตัวนี้ เพิ่นว่า มันจะออกตัวเดิมบ่เนาะ แม่นความเพิ่นอยู่เด้ เดี๋ยวรอดูค่ะ รอดูก่อน งวดนี้ยังไม่น่าลงทุนนะคะ เราก็รอดูเป็นประสบการณ์ เฮาถ้าเบิ่งสถานการณ์ก่อน เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็เอามาให้แล้วนะคะ เอา จัดไปค่ะ 932 นะคะ 932 ก็ตามที่แอดบอกนะคะ เจ้าของเลขบอกเลขยังไม่น่าลงทุน เลขยังไม่นิ่งนะคะ เพิ่นก็สิบ่คิดว่าเฮาเอามาเล่นหวยลาวล่ะค่ะ เพิ่นบอกว่า 5 มันก็เด่นมากกว่าหมู่เลย จักสิเอาแซมหม่องใดเพิ่นว่า หวยมันมีสามตัวเนาะ เขาเน้นสามตัวบนกันนะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่มาค่ะ เอาลองดูค่ะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าเพิ่นสิเอาไปเล่นหวยลาวพัฒนากัน เอาลองดูนะคะ ไม่รู้จะเข้าไม่เข้า งวดนี้นะคะ ถ้าชอบก็จัดเด้อ ถ้าขัดก็ผ่านค่ะ มันสิแม่นบ่วะติ เอาลองดูค่ะ ลองดู โอ้ ถืกใจอีซอยค่ะ 32 หมูหรือจ่า มื้อแลงฮู้กันเด้อค่ะ เป็นตาหมานเฮงปังบ่ หวยตาย้านอยู่เด้อค่ะ ระวัง ระวังเด้อ พิจารณากันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ